สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่สวนป่าเป้านะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างนะ เราต้องมาถางหญ้านะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงครับ นี่คือสวนนะครับ นี่จะมีไร่อ้อยนะครับ นี่สวน เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะ นี่นะครับ สวนของเรา มีไร่อ้อยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีเถียงนาตรงนี้ หญ้ารกมากๆห้องนี้ ต้องตัดออกให้หมด น่าจะใช้เวลา1อาทิตย์ โห ตรงนี้ก็เป็นเถียงเก่าของพ่อนะเนี่ย หญ้าพวกนี้เราจะเอาออกให้หมดนะตอนนี้ หญ้ารกมาก มาดูอันที่เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ที่ทำไว้ ก็คือบริเวณตรงนี้ นี่เราจุดไฟไปแล้วกองหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่เรามาจุดนะ ก็ได้บริเวณกว้างอยู่ เดี๋ยวจะค่อยๆถางไปแล้วก็จุดไฟไปทีละนิดละนิดละนิด เพราะว่ามันจะต้องกันยุงด้วยนะตอนนี้ นี่เลยมันรกมากๆรกมากๆเลยช่วงนี้ จนถึงป่าไผ่ต้นนู้นนะครับนู้นต้นไผ่นั่นก็ต้นไผ่ ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานข้ามลำห้วย ไปถึงบริเวณนู้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ ว่าเราทำได้ถึงขนาดไหน แล้วก็ต้นไผ่นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องแยกไปปลูกไว้ ริมห้วยฝั่งทางโน้น ริมห้วยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนยุงก็เยอะมากๆ แล้วก็เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้เรามาปลูกต้นไม้ นี่ข้างล่างนั้นจะเป็นหลุมข้างล่าง นี่ อันนี้อาจจะยังมันไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ เป็นใบแมงลักนะครับ ต้นใบแมงลักอันนี้ แล้วก็มีต้นพริกขี้หนู นี่ต้นพริกขี้หนูนะ มันชอบร่มๆ เดี๋ยวเราไว้ตรงนี้ แล้วก็นี่นะครับ ต้นพริกใบแมงลัก เดี๋ยวมันก็จะขึ้นของมันเองนะ อันนี้อาจจะตกนิดนึง เดี๋ยวเราจะหาหลักมาปักให้น้อง นี่นะ นี่จะเป็นต้นมะละกอแขกดำ อันนี้ต้องหา เดี๋ยวน้องก็จะฟื้น ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง มะละกอแขกดำ ด้านล่างตรงนู้นจะเป็นลำห้วยกระเสียวนะ ฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวันตก นี่จะให้ดูนะครับ นี่งานช้างนะ ถ้าทำคนเดียวน่าจะไม่ไหว ต้นไม้ริมห้วยบริเวณนี้เราจะต้องอนุรักษ์ไว้ จะต้องปลูกต้นไผ่ให้หมด เพื่อเป็นแนวกั้นห้วยมาตรงนี้ นี่ก็เป็นจอมปลวกโบราณ ที่อาศัยไว้ตั้งเถียงนา อากาศก็จะร้อนนิดนึง ร้อนอบอ้าว เพราะว่าช่วงเย็นฝนจะตกนะครับ นี่ช่วงเย็นฝนก็จะตกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูงานยักษ์ก่อน ก็คือถางป่านี่นะครับ รกขนาดไหนลองดู ฝั่งนู้นจะเป็นถนนนะ หลังป่าอ้อยตรงนี้จะเป็นถนนไปป่าบัวไปทับหมัน โอ้ 14 ไร่นะครับ โอ้ ยุงเริ่มเยอะแล้วครับ ยุงมันเริ่มมาหาเราแล้ว เห็นไหม นี่เต็มแขนไปหมด โอเค เดี๋ยวเราไปจุดไฟกันก่อน เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยุงจะเล่นงานเราแล้วครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน